ที่ว่าเผ็ดร้อนเนาะ แก้คาวนะ แต่ว่าเฮากินกับเผ็ดมันแฮงเสริมความเผ็ด สุดยอดเลย พันกิน ไก่จนตื่น
สบายดีท่านผู้ชม สบายดี มาพบกันอีกแล้วกับช่อง P.Pett Saolao พากินเนาะ วันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมมากินเนาะ ตำบักหุ่งเนาะ อาหารบ้านๆเนาะ เมนูแซ่บๆแบบบ้านๆ ตำบักหุ่งเนาะ เด้ ตำบักหุ่งเนาะ บักหุ่งปลูกเองหั้นแหละเนาะ แล้วก็ใส่ยอนำ หมูยอนำเนาะ ก็มีมะเขือกับ มะเขือขาวเนาะ ปลูกเองเนาะ ออร์แกนิก แล้วก็มีเส้นข้าวปุ้นเนาะ เส้นข้าวปุ้นนำท่านผู้ชม แล้วก็มีเส้นข้าวปุ้นเนาะ ชื่อเพิ่นอันนี้ ใบนางเลิศใส่เนาะ แซ่บๆท่านผู้ชมเนาะ ตำบักหุ่งใส่หมูยอเนาะ แล้วก็มีข้าวปุ้นกับ แล้วก็มีมะเขือ เก็บเองเนาะ จากสวนเนาะ มะเขือออร์แกนิกนั่นเองเนาะ ก็มีใบชะพลูใส่นำเนาะ เอาละท่านผู้ชม โอ้ หลายใหญ่ห่างเนาะ มากินนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันเนาะ เมนูบ้านๆเนาะ แซ่บแบบบ้านๆ มาเด้อ เมนูนี้เนาะ บ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลอยู่ไสก็บ่เคยลืมเนาะ เมนูตำบักหุ่งเนาะ ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งภาษาอีสานเนาะ ภาษาลาวตำบักหุ่ง ส้มตำเนาะ ภาษาไทยแม่นบ่เนาะ พาพายาสลัดก็ภาษาอังกฤษ <laughs> โอ้ย เว้าหลายภาษาละ กิน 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 แซ่บๆ ใส่ไม้ถูเด้อท่านผู้ชม ส่วนหลายเดี๋ยวนี้เขาเจ้าจะกินตำ เขาเจ้าใส่ไม้ถูเนาะ หรือว่าตะเกียบนี่นะเนาะ มันง่ายสะดวกสบาย แซ่บ ข้าวปุ้นกับเนาะ พันใส่ผัก เอาพันใส่ผักกิน โอ้ เผ็ดแซ่บนะ บ่เผ็ดมันบ่แซ่บท่านผู้ชม แซ่บหลาย แซ่บคือเก่า ท่านผู้ชม ใบอีเลิศใบบักใหญ่ๆ ใบอีเลิศหรือว่าใบชะพลูเนาะ ใบอีเลิศใบบักใหญ่ๆ พันใส่เนาะ โอ้ อันนี้ยังเสริมความเผ็ดได้นี่ท่านผู้ชม เป็นผักชนิดที่ว่าเผ็ดร้อนเนาะ แก้คาวหั้นนะ แต่ว่าเฮากินกับเผ็ดมันแฮงเสริมความเผ็ด สุดยอดเลย นี่พันกิน แล้วจาม <laughs> ไก่จนตื่น เอาแล้วบ่เว้าหลายอย่าง เฮากิน <laughs> อ้าว ลมเย็นๆ มาแล้ว ลมเย็นๆ <laughs> อากาศปลอดโปร่ง ท้องฟ้าแจ่มใสท่านผู้ชม มื้อนี้ มีเสียงก็รบกวน ถ้าว่ามีเสียงรบกวนก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านผู้ชมนะ มันเป็นธรรมชาติหลายเนาะ ขาดท่า แซ่บหลายท่านผู้ชม แซ่บหลายท่านผู้ชม มาเด้อ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ หมากเผ็ดแห้งเนาะ ลอยใส่น้ำมันคักปานหยังท่านผู้ชม ทั้งกินทั้งเผ็ด เผ็ดคัก ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บอ๋อ มันบ่เผ็ดบ่แซ่บเนาะ หมู่ได้เว้าเนาะ หมู่คนเวียดนามเพิ่นเฮียนอันเว้าภาษาลาวภาษาไทย ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งให้เพิ่นกินเพิ่นมักเลย บ่เผ็ดบ่แซ่บ เพิ่นว่าเลย บ่เผ็ดบ่แซ่บ เพิ่นก็มักตำบักหุ่งขนาดเลย เฮ็ดอาหารซุมกัน เพิ่นก็เฮ็ดอาหารเวียดนาม ลาวไทยก็ตำบักหุ่งเนาะ ลาบ กินซุมกัน เออ เผ็ดแฮง ทั้งแซ่บทั้งเผ็ดอ่ะ เอาแล้วเนาะท่านผู้ชมนะ <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะ ปอเป็ดก็สิขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อเนาะ เผ็ดหลายเนาะ เดี๋ยวส่างเผ็ดแล้วจั่งค่อยกินต่อ โดยเอาแล้วเนาะ สมมาพอควรแล้วเนาะ <laughs> เผ็ดแฮงท่านผู้ชม เผ็ดแฮง เดี๋ยวสิกินหลังไมค์ต่อ ให้มันเซาเผ็ดก่อน มื้อนี้บ่ได้หาแนวแก้เผ็ดมาแด่เนาะ โดยขอบใจหลายๆเนาะ ขอบใจหลายๆเนาะ พี่น้องทางฝั่งลาวเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ พี่น้องทางฝั่งไทยเนาะ บ่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะ พี่น้องลาวไทยเฮาเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ บ๊ายบาย พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ Thank you so much for watching. Bye bye. มากินนำกันใหม่เด้อ มื้อหน้าเด้อเนาะ อย่าลืมเด้อ ถ้าว่ามักนะก็อย่าลืมกดไลค์เนาะ กด Subscribe สั่นปุ่มกริ๊งกิ้งกิ้งให้แน่เนาะ เพื่อท่านจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆต่อๆไปเนาะ กดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้แน่เด้อ กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แน่เด้อเนาะ